สวัสดีครับ จารย์สุขพามาชมเนาะบรรยากาศตึกมุมสูง ใจกลางของกรุงเทพนะครับผมตอนนี้จารย์สุขก็อยู่ที่บน สูงเนาะชั้นที่ 20 นะครับผมจะมา รีวิวให้ชม บรรยากาศเนาะ มุมสูงนะครับผมใจกลางเมืองของกรุงเทพนะครับผม เนาะ มารับชมเนาะ ครับผม เป็นมุมสูงนะทุกท่าน อยู่นี้จะมองเห็น ตึก หลายๆตึกเนาะทุกท่าน ที่มีความสูงเนาะนะครับผม ตอนนี้จารย์สุขก็อยู่ที่บนสุดเลยนะครับผมของชั้นดาดฟ้าใจกลาง ของกรุงเทพนะครับผมทุกท่านโอ้โห เป็นไงครับ ตึกในตึกสูงสูงสวยงามมากครับ ครับ ตามมารับชมนะ ตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็นสนามแข่งม้านะครับผม ตึก มหานครเนาะ นะครับผม ตึกมหานคร นะครับ อยู่ ใจกลางเนาะของ กรุงเทพนะครับผมมีวิวเดี๋ยวจารย์สุขจะแพลนให้ดูนะครับผมตึก รายล้อมโดยตึกสูงเนาะ บรรยากาศ นะครับผมถือว่า สวยงามนะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวจารย์สุขจะ แพลนรีวิวให้รับชมดูนะครับผม มีการก่อสร้างเนาะ ตึกสูงเยอะแยะมากมายนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดฮอนะครับผม ลานจอดฮอ สุดยอดนะครับผมของความอลังการ นะครับ ครับผม วิวมุมสูงนะครับจุดนี้ มาถ่ายรีวิวบรรยากาศเนาะให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมนี่ ครับ ครับผมทุกท่าน สุดยอดเลยนะครับผม ความสูง นี่ก็ตึกอะไรไม่รู้นะครับผมสูงมากเลยนะครับผม ทางโน้นนะครับ สุดยอดเลยนะครับผมสวย ฝั่งนี้นะครับ แดดเนาะเข้าตาหน่อยครับผม โอเคครับเดี๋ยวอาจารย์สุขก็จะมารีวิวให้รับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้วนะครับผม วิวถือว่าบรรยากาศ เช้านี้เนาะแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว เจอกันใหม่ครับผม EP นี้อาจารย์สุขก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ